สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนจ้าสำหรับมื้อนี้มาเจอกับเอ็มอีกแล้วค่ะ กับช่อง BM Channel ค่ะมื้อนี้นะคะก็ได้หมากยางค่ะพี่น้องมาสู่พี่สู่น้องกินนะคะ นี่หมากยางพันธุ์สีม่วงค่ะพี่น้อง หมากยางค่ะ มีทางบ้านนะคะ เพิ่นถามมาว่าหมากยางรสชาติเป็นจั่งใดนะคะ บอกให้ชัดเจนแน่นะคะ มันคล้ายอีหยังมีกลิ่นแบบใดนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นพันธุ์สีม่วงนะคะ พี่น้อง รอบก่อนที่เอ็มกินจะเป็นสีเขียวค่ะ เอามือแกะเลยนะคะ นี่ กลิ่นจะหอมค่ะ เบิ่งเด้อย่านมันเป็นหนอนเด้อ <laughs> รสชาติมันหวานหอมค่ะพี่น้องหน่วยนี้อยากเป็นหนอนจักหน่อย หน่วยนี้อยากเป็นหนอนนะคะ มันสุกคัก อันนี้คือสุกคาต้นเลยนะคะ เอาลงมาแต่ต้นเลย อยากเป็นหนอนจักหน่อย เมล็ดมันเฮาสิเก็บไว้ หน่วยใหม่ เดี๋ยวเด้อ นี่ ตัวนี้บ่เป็นหนอนนี่ กลิ่นมันจะหอมค่ะพี่น้อง แล้วมันก็จะมีน้ำเหมือนน้ำนมเลยนะคะ นี่ มันจะมีน้ำขาวๆออกมาเหมือนน้ำนมเลย บอกสำหรับบางคนเพิ่นบ่ฮู้อีหลีนะคะเพิ่นบ่เคยเห็นนะคะหมากน้ำนมเป็นยังไงเพิ่นถามนะคะ รสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงกลิ่นหอมค่ะ แต่ว่าจะให้เปรียบเทียบว่าหอมเหมือนอะไรนั้น มันบอกไม่ถูกนะคะ รสชาติมันก็จะหวานค่ะ เนื้อมันจะละมุนมากเลยค่ะทุกคน หวานหอมอร่อย มีเม็ดนะคะ ข้างในคล้ายๆมังคุดค่ะ คล้ายๆมังคุดค่ะ สีของมัน แต่รสชาติบ่เหมือนมังคุดนะคะ น้ำมันจะเหมือนน้ำนมค่ะ นี่พี่น้อง ปีหนึ่งมันสิเป็นอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ หมากน้ำนมหรือหมากยางเนี่ยค่ะ หรือว่าแอปเปิลสตาร์ <laughs> นี่พี่น้อง นี่ ขวานออกมาแบบนี้เลยนะคะ หวานหอม มันสดชื่นค่ะพี่น้อง แช่เย็นๆเด้อ อันนี้คือหน่วยบ่งามนะคะ เข็มเอาหน่วยบ่งามมากินนะคะ นี่ อีหยะ ต้องควัน มื้อนี้กับบรรยากาศอยู่ในสวนยางเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้ปิดหน้ายางนะคะ กรีดไปเรื่อยๆค่ะ กรีดแบบ 2-3 มื้อมากรีดเทื่อหนึ่งจ้ะ มีหนอน <laughs> ตกใจเบิด เอาไว้ปลูก ต้นนี้มีหนอนพี่น้อง เอาในไว้ปลูก นี่ หอม ชื่นใจ สุกคักสิเป็นสีม่วงคักกว่านี้นะคะ อันนี้ต่อยลงมาจากต้นมื้อวานนี้ค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ ไปละค่ะพี่น้อง ไปรอน้ำกรดต่อก่อนเด้อ <laughs> ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เอ็มแหน่เด้อค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาด <laughs> เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋า เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยแหน่เด้อค่ะ <laughs>